จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ อืออืมมึงรีบลงเรือทำไมวะ
Adventure Mode เฉยเลย
Adventure Mode
What the fuck อะอังเปา
อือเอากูคลิกขวาแล้วว่า
Noobs เอ็ม แอล จี
ไหนไหนกูลองเบอร์รี่ดิ น้ำยังไม่รอดเลยเหี้ยมึงจะเอาเบอร์รี่ละ เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ
เพาะจนมันเริ่มไม่พอละ
ไม่
ไอ้ตังโชว์ดิ ไอ้ตัง
ลงไปสัก
ตกเต็มเต็มไม้อะไรเงี้ย
เอ้ย
กูกูเครียทีฟอยู่
เอาไอ้สัส
เปาเปา
กูเป็น survival แล้วใช้ command block ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
ลูกเอื้อนทำเหี้ย
โอ้ เยดโดได้แล้วไหนกูลองเรือ เฮ้ย
然后我就体会到了。
รอด ออเดอร์กูรอด จี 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 จี
บางทีกูอยากลองของมึงเลยนะ
โอ้ ตอนหน้าต่อตากูเลยเฮีย
นี่เขาเล่นแบบนี้
พ่อมึง
ทำไมกูกดวางอะไรไม่ได้เลยวะ
เฮ้ย
อ้าวกูกดวางไม่ได้กูกดตีไม่ได้ด้วย
เกิดอะไรขึ้นวะ
อ้าว
บัก
มันเกมโหมดสามไอ้สัส
Fuck you แอบ
โอ้เมาส์กลางก็ไม่ทำงาน
เย็ด
กูยัง โอ้ไม่
ไอ้สั
ไอ้เชี่ยตัง
ส
เซิร์ฟมันแหลกเลย โอ้คำมันเสกฟ้าผ่ามา
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงอย่างแรกเลยนะ กูวางเรือไม่ได้ ไม่ได้ สนุกเนาะมึง แปะ
ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยเรือไอ้เหี้ยมึงดูเรือดิมึงดู
เอา
อ้าวมึงกดมึงกด survival กู
เอา
ใครกด มันปุ่มอะไรถามก่อน Survival Phantom โอ้โห
อ้าว
อ้าวอ้าวเอ้ยมึงดูมึงดูมันเออ
เฮือ เออ เขาบอกว่ายิ่งเรากดชิปยิ่งกระโดดสูงเว้ย
ได้ยังไงกู กูโดดลงบล็อกสลาม
โอ้โห โอ้ โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ดืดดืด ไอ้ดูนะไอ้ มองจากเบื้องบน ไอ้ไอ้ตายได้ไงวะ
เอ้ย
นี่
เอ้ากูวางได้แล้วนะกูจำได้ว่ากูวางแล้วนะ
เลิกห้าโมงเลยเหรอเนี่ย
เออ
อ่ะคุณจะเลิกห้าโมงเมื่อกี้ว่าอะไรนะเจ๋ง
อ๋อลืมไปไม่ใช่ดิน
เดินไปไม่ใช่ดีนดูดูความโหด
อะไรวะ กากสัตว์ เออสุขว่า ใจคน กูโชว์ไอ้เหี้ยโชว์ให้เด็กมันดู
เอ๊ะกูทำได้กูใช้เบอร์รี่
กูจะใช้เบอร์รี่เหมือนกัน ได้เวลาโชว์ความเทพ
เราต้องทำซิทขอบแดงหรือว่าเรา
เลยเพราะมันหลุดไปแล้วไอ้
ใครมาทำอะไร
อันนี้อะไรวะ
ไม่รู้ลองดู
ตายอะ
ก็แค่ร้านค้าใช่ไหม
ตอนกูตายก็คือก็คือแบบวิ่งไปให้มันโดน
กูวางน้ำได้แล้วนะเว้ย้
ไอ ย
เย็ดนี่คือดินแดนอะไรวะ คุณพระ
ทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
อืม บ้านแปลกๆวะ ใครมันสร้างไว้วะไอ้เหี้ย
กูก็ไปตอนเที่ยงคืนอ่ะเพราะกูจะต้องเราต้องนอนตรงเนี้ย
เฮ้ยระเบิด
โอ้ย ใครแม่งยิงธนูไฟวะ ใครวางบล็อกตรงนี้
มา
โอ้
ศึก
โอ้
ศึกธนูเมื่อไหร่ไอ้สัตว์ ว้าว
เอาโทษ ไอสัตว์มึงอย่าโยนนี้มาให้ดูดิมึงเอาลูกศรมาโอ้ยไอ
อ่าเอาเกาะออกละ
เอา โอ้เอามายิงไม่โดนเลยวะ
ทำไมมันแหลกวะ
โอ้โห
ทำไมมันแหลกวะ
กูไม่แหลกนะ
ไอซูโก
โกงเฮียอะไร
อ้า
โอ้โห
โคตรแรงไอ้สัส
ของกูต้องชาร์จแบบชาร์จนานมากอะมันถึงจะยิงแรง
อู้อู้ เต็มหัวกูเลยเฮีย
เอาเสือกแรงเฉยเหี้ยอะไรเนี่ย
อู้
แรงกับไม่แรงโคตรงง
อ้า
อืมอืมอืมดีสิสิ ใครจะตายก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ตายได้ไงวะ แค่โดนยิงไม่ตายได้ไงหรือว่าไม่แหละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรโกง
มีเสกฟ้าผ่าดิสัตว์ ประลองยุทธ โอ้
ไอ้สัตว์เด็กเหี้ย
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ ทำไมกูทำไมกูยิงไม่โดนมัน ยิงไม่โดนเลยเหี้ย เดี๋ยวมึงเจอ sniper ไอ้เหี้ย
เติมแหลกสัตว์
เป้าหมายมันเคลื่อนที่อยู่ ยิงไม่ได้โอ้โอ้หายไปไหนวะ มันจบแล้วอนาคินข้าอยู่ที่สูงกว่า ข้าอยู่ที่สูงกว่าโอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
อ้อ โอ้โอ้
ไม่เพราะมึงยิงโดนได้ไงวะกูโคตรแหลกเลย
กูก็แหลกไอ้เหี้ยมึงยาว โอ้
แหลกสัตว์
ศึกประลองยุทธอีกแล้วไอ้เหี้ยกู
ได้
เอ้ยเดินโดนลอยหลัง
กูมึงลัดคิวกูอ่ะ
ไอ้สัตว์
กูจะไม่ให้ไฟแก
ซัมบอดี้เหรอไอ้เหี้ย
แรป
สวัสดีพ่อมึงไอ้สัส
ไอ้เฮียมึงดูธนูเฮียนี่ดิ
เออ
เปิดเพลงแคทดีกว่า
ไอ้เด้อมึงขึ้นมาดิ
กูกูอยากลองอะไร
ลองอะไรวะ ไร้สาระ อุ้ย ใครเสกมังกร
ไอ้เหี้ย
มาพวกเรามาช่วยกัน พีวี
เอ้ย
พีอะ
โซยืนนิ่งๆดิ มึงมายืนใต้ใต้บล็อกดิน
กูหาอีเลท่าไม่เจอ อีเลท่าอยู่ไหนวะ
ฮะ
เอ้าเอ้า อ๋อนี่เจอละอีเลท่ามาใส่
อ่ามัน
ต้องยิงหัวเว้ยหัวมันจุดที่ มันเสียเลือดสุด
จริงเหรอ
มากูมี double ธนู
เย
โอ้โห้ เย้ยเย้โอ้ยไอ้สัส
เอ้า เสกมังกรที่อะไรสองตัวครับ
ต้องใช้มิลลีอะ
เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ยมาก เหี้ยใครเอาไฟเนี่ย
ห่วยๆของไอ้พวกเฮียนี่กันดีกว่า วัดอาสากุสะใช่ไหม วัดเซนโซ
เพื่อนเข้ามาช่วยทำ เกรียนแม่งคนเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ช่วยทำอะไรช่วยมาสร้างต้นไม้แล้วก็เล่นเฮียอะไรไม่รู้ไปหมด
ไป
ว้าวนี่ร้านอะไร
แล้วใครเอามายิงธนูหาพ่อมึงเลยไอ้สัตว์
โอ้โอ้โอ้เดือดว่ะเดือด อะไรเนี่ย ห้องสมุด ร้านหนังสือหรือห้องสมุด มึงยิงธนูทำเหี้ยอะไร เอาเล่นกันละ เชี่ยร้านปิ้งย่าง
เอ้ยเด้อเด้อเด้อมึงมึงยิงมึงยิงนี่เด้อเด้อเด้อมึงยิง
มันคืออะไร
ทำไม ร้านอะไรดีวะคิดไม่ออก
ว้าว มีผู้ให้จุดด้วยแย่